และท่านผู้ชมว่ากันต่อเรื่องใหญ่จริงๆ เป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่าสะเทือนใจนะฮะ เด็กผู้หญิงวัย 13 ปี ล่าสุด อยู่ในฐานะคนป่วยจิตเวช
ใช่ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์โชเฟอร์รถตู้ นำเธอไปล่วงละเมิดทางเพศแล้วผ่านมานานกว่า1 เดือน เมื่อวานนี้ เป็นช่วงเวลาที่ย่าของเด็กออกมาวิงวอนให้ตำรวจเร่งจับกุมตัวคนขับรถตู้ท่านผู้ชม นักข่าว เมื่อมีประเด็นนี้เกิดขึ้นไปพบกับ ครอบครัวของน้องอายุ 13 ปีผมไม่เอ่ยชื่อ น้องอายุ 13 เรียนอยู่ม.2 โรงเรียนมัธยมในพื้นที่ ญาติเนี่ยร้องเรียน ต้องการให้จับกุมตัวผู้ก่อเหตุข่มขืนซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาถึงวันนี้ วันที่ 6 พฤศจิกาก็ประมาณเดือนกว่าท่านผู้ชม ย่าของเด็กอายุ 63 ปีกับญาติพี่น้องรวมตัวกันพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตัวน้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน โดยย่าเด็กเนี่ยบอกนะครับ ลูกชายกับลูกสะใภ้ก็คือพ่อแม่เด็ก ไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพมีลูก2 คน คนโตเป็นผู้ชายอายุ 16 เรียนอยู่ม.4 คนเล็กเป็นผู้หญิงอายุ 13 เรียนอยู่ม.2 ก่อนเกิดเหตุโรงเรียนปิดเทอม พ่อกับแม่ทำงานก่อสร้างในกรุงเทพก็อยากให้ลูกๆลงไปหาที่กรุงเทพ ลูกชายอายุ 16 ลงไปก่อน ลูก3ลูกเพิ่งจะตามไปเมื่อวันที่ 1 ตุลา โดยพ่อของเด็ก ให้รถตู้โดยสารที่วิ่งล่องระหว่างกทมปริมณฑลมารับน้องที่บ้านในเขต อำเภอแวงน้อยขอนแก่นที่น้องอาศัยอยู่
ก็มาส่งที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่บางกอกใหญ่กรุงเทพค่ะ
แล้วนี่เป็นการเดินทางไปเพียงลำพังไม่มีพี่ชายไม่มีพ่อแม่ไปครั้งแรกของน้องอายุ 13 ปี
ในรถตู้เนี่ยมีผู้โดยสารคนอื่นร่วมเดินทางไปกรุงเทพอีกหลายคนนะคะย่าก็วางใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้าย
ตามกำหนดรถตู้ต้องไปส่งหลานถึงพ่อแม่ช่วงเช้ามืด 2 ตุลาแต่ปรากฏว่าไปส่งช่วงใกล้เที่ยง ถามคนขับอ้างว่ารถติดเพราะซ่อมถนนเลยมาส่งช้า ช่วงหลานอยู่ในกรุงเทพพ่อแม่ไม่ได้สังเกตความผิดปกติแต่วันแรกที่ลูกมาถึง เห็นลูกนิ่งๆก็นึกว่าเมารถหรืออาจจะคิดถึงเพื่อนที่โรงเรียนที่ขอนแก่น ปรากฏว่ายังไงต่อน้องไบรท์
ลูกก็อยู่กับพ่อแม่ที่กรุงเทพจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมอะค่ะ
โรงเรียนเปิดเทอมพ่อก็จองรถตู้คันเดิมนี่แหละ
คันเดิมค่ะให้เอามาส่งที่บ้านที่จังหวัดขอนแก่นแต่ทีเนี้ยขากลับน้องกลับมาพร้อมกับพี่ชายที่อายุ16ค่ะ
นี่
สองคนพี่น้องก็มาถึงบ้านที่อำเภอแวงน้อยเนี่ยวันที่31ตุลาตอน9 โมงเช้า
ประเด็นของยากก็คือพอหลานลงรถตู้เหม่อลอยพฤติกรรมเปลี่ยนไม่เหมือนตอนที่ออกจากบ้านไป
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยตอนที่หลานช่วงเข้านอนหลานไม่ยอมหลับยอมนอน ได้แต่ยกมือพนมแล้วพึมพำเอ่ยชื่อณเดชน์คนขับรถตู้
ค่ะ
ที่พาไปกรุงเทพ บางครั้งสะดุ้งตื่นหวาดผวา พยายามจะเค้นถามในที่สุดหลานอายุ 13 เล่าว่า
ตอนที่นั่งรถตู้ไปกับณเดชน์ใกล้ๆจะถึงกรุงเทพแล้วณเดชน์เนี่ยตระเวนส่งคนไปทั่วจนกระทั่งเหลือน้องคนเดียวนะคะแล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงเช้ามืดณเดชน์ให้เด็กเนี่ยดื่มน้ำแล้วก็บอกว่าดื่มน้ำแล้วจะพาไปส่งพ่อแม่
แต่
พอกินน้ำเข้าไปเนี่ยเด็กมีอาการสลึมสลืออ่อนแรงไม่มีแรงขัดขืนณเดชน์ขับรถไปจอดที่มืดและที่เปลี่ยวจากนั้นข่มขืนอย่างรุนแรงจนกระทั่งน้องบอกว่าเลือดออกเปื้อนเต็มเบาะรถค่ะ
แล้วหมดสติไป
รู้สึกตัวอีกทีคือฟ้าสว่างแล้วก็ยังนอนอยู่ที่เบาะรถตู้แล้วณเดชน์ก็เหมือนกับขับรถวนเวียนไปหลายที่พูดข่มขู่ทำให้เด็กเนี่ยหวาดกลัว
และเมื่อรถตู้ไปส่งถึงบ้านพ่อแม่ย่านบางกอกใหญ่
น้องก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่เรื่องที่ถูกข่มขืนก็คืออยู่กับพ่อแม่ไปตามปกติแต่พฤติกรรมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ
จนกระทั่งเมื่อกลับมาถึงบ้านย่าและเล่าให้ฟังท่านผู้ชม ย่ายังถาม นอกจากณเดชน์
มีใครร่วมก่อเหตุอีกไหมน้องเนี่ยยกมือเป็นเลข3นิ้วค่ะ
ยกมือขึ้น3 นิ้ว
3 นิ้ว
และแสดงอาการหวาดกลัว
ดังนั้นย่าก็เลยบอกว่านอกจากณเดชน์คนขับรถตู้แล้วน่าจะมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วย
ย่า แจ้งกับพ่อแม่ และย่าเองก็ไปแจ้งความตำรวจแวงน้อย ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นอันนี้ย่าเล่าว่าเหตุการณ์ตามที่ย่าเล่ามาจากปากคำของน้อง น่าจะเกิดขึ้นช่วงตี 5ถึง 11 โมงของวันที่ 2 ตุลา มันอยู่ที่กรุงเทพแล้ว อยู่ในพื้นรับผิดชอบของสน.บางกอกใหญ่ ตำรวจแวงน้อยได้ประสานตำรวจบางกอกใหญ่ซึ่งเข้าไปพื้นที่เกิดเหตุให้มีการสอบสวนดำเนินคดี แต่วันที่ย่าเล่าบอกนี่มันไม่มีความคืบหน้าเลย หลานตอนนี้ พร่ำเพ้อหนักขึ้นเรื่อยๆ พูดแต่เรื่องที่เกิดขึ้นตัวเองและมักจะพูดว่า
ถูกปีศาจข่มขืนค่ะ
และคล้ายคนมีอาการทางประสาทตะโกนโวยวายสติแตกพูดจาไม่รู้เรื่อง แพทย์หลังจากตำรวจส่งตัวไปตรวจร่างกายปรากฏว่า
แพทย์แจ้งเบื้องต้นว่าน้องอวัยวะเพศฉีกขาดนะคะแล้วก็มีแผลที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิดแต่ดูแล้วเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วนั่นก็คือช่วง1 เดือนก่อนหน้านี้ค่ะ
คุณย่าเนี่ยฝากบอกสื่อสารมวลชนถ้าตำรวจทั้งสองพื้นที่ทั้งที่แวงน้อยขอนแก่นบางหยอกแก่กทมยังไม่ทำอะไร หลักฐานที่รถเบาะรถที่มีเลือดออกเนี่ยมันจะถูกทำลายทิ้งหรือไม่ประการใด
เห็นคนนี้เขาจะพูดไอ้คนนี้มันเป็นปีศาจได้งานเนี่ยมันเป็นปีศาจแบบเนี่ยจักเทียกับสร้างขันเห็นภาพนี้มันบอกว่าปีศาจได้เนี่ยเดชตัวเนี่ยมันเป็นปีศาจหน้าเมนูจินเนี่ยมันเอาหน้าเมนูจินมันวนวนวนรถออกคนลงหมดเลยมันก็หน้าเมนูจินญาติเราไปห้องคือเลยบักมันนี่มันเป็นปีศาจตัวเนี่ยมันว่าเฮ็ดจังเสียจังเสียเลือดออกเต็มเลยมันว่าเลือดออกหลายงามันวันนี้เขาที่เพ้อได้ป่ะเนี่ยเบอร์ไปนั่นถ้าไปเห็นสภาพตอนนั้นเดี๋ยวนี้ก็สร้างซ้ำตายทั้งเป็นที่ฟื้นให้ย้ายบ่หลานย้ายสติสตังนั่นน่ะก็เขานับเลขให้ตายายนี่เบิ่งเนี่ย1 2 3 1 2 3 หมอคนที่ตรวจเพิ่นก็บอกยายว่า ยายจะจิตหลายเด้อ พี่กับน้องน่ะโดนยา เพิ่นบอกยายว่าจังซี่แล้วตอนนี้พี่ปู่พี่ชายยัง บ่ฮู้สติบั่มบั่มเบอเบอ เว้าวกไปวนมาอยู่เนี่ยก็บ่รู้ว่าโดนน้ำกินหรือน้ำหยังคืออาการพี่ชายเขาก็สิเป็นบ้าอยู่คือกันตอนเนี้ย
ท่านผู้ชม ขณะที่ผู้สื่อข่าวไปพบกับพ่อเด็กอายุ 40 ปี ซึ่งตอนนี้ พ่ออยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ที่ขอนแก่น พ่อบอก รถตู้ที่ใช้บริการ ก็เป็นรถตู้ที่ชาวบ้านในพื้นที่ใช้กันเยอะ
คือมันมีป้ายโฆษณาติดไว้ตามเสาไฟในหมู่บ้านในชุมชนเลยอะค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ลูกสาวปิดเทอมก็อยากให้ลูกไปอยู่ด้วยกันก็เลยติดต่อให้ไปรับลูกมาส่งบ้านพักในกทม ปรากฏว่าวันนั้นควรจะมาถึงเช้ามืดรอแล้วไม่เห็นมา สอบถามนายเดชคนขับรถตู้อ้างว่าซ่อมถนนรถเยอะรถติดจะถึงช้าณเวลานั้นโทรศัพท์ติดต่อลูกสาวก็ติดต่อไม่ได้เพราะลูกไม่รับสายตอนนั้นคิดแต่ว่าลูกอาจจะงีบหลับในรถ ก่อนเที่ยงรถตู้มาส่ง ไม่ได้สังเกตความผิดปกติของลูกสาวแต่เห็นเงียบๆไม่พูดคุยก็นึกว่าเมารถ กระทั่งต่อมา วันที่จะต้องกลับขอนแก่น 30 ตุลาคม ส่งลูกสาวกับลูกชายกลับบ้าน ให้รถตู้คันเดิมมารับที่บ้านย่านบางกอกใหญ่ ตอนเย็นรถตู้มารับ พอน้องอายุ 13 ลูกสาวเห็นรถตู้กับคนขับที่ชื่อในเดชหวาดผวาร้องไห้ แล้วโผล่เข้ากอดแม่แน่นเลยบอกไม่ยอมไป ตอนนั้นพ่อกับแม่ก็คิดว่าลูกสาวอาจจะคิดถึงพ่อแม่ก็ได้แต่ปลอบ แล้วส่งขึ้นรถไปพร้อมกับลูกชาย ซึ่งเรียนชั้นม.4 อายุ 16 เมื่อลูกทั้งสองไปถึงบ้านย่าลูกสาวกลายเป็นเหมือนคนเสียสติ พร่ำพูดถึงเหตุการณ์ที่ถูกคนขับรถตู้ข่มขืนในรถจนเลือดไหล แล้วลูกก็บอกเหมือนกับที่บอกกับญาตินี่แหละ
คนขับรถตู้เป็นปีศาจชอบพูดแต่เรื่องหว่างขา
ทั้งนี้ทั้งนั้น พ่อเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งบอกว่าทำไม เหตุการณ์ขณะนี้ ตนเองก็มาแจ้งความแล้ว ถึงไม่มาสอบปากคำ โดยเฉพาะลูกสาวที่เป็นผู้เสียหาย เข้าใจว่าต้องมีสหวิชาชีพแหละแต่ว่าผ่านไปแล้วทำไมถึงยังไม่มาสอบสวน ไม่มีใครมาสอบปากคำย่าพ่อแม่หรือลูกสาว พอถามตำรวจแวงน้อยขอนแก่น
บอกว่ารอทางฝั่งของสน.บางกอกใหญ่เจ้าของพื้นที่เขาสอบสวนและขอหมายจับถ้าได้รับ
ถ้าได้หมายจับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวตำรวจแวงน้อยจะจับให้เพราะอยู่ที่นั่น
จับแล้วเดี๋ยวจะส่งให้สน.บางกอกใหญ่ดำเนินคดีค่ะ
พ่อบอกว่าตำรวจบางกอกใหญ่
บอกเหตุที่ยังไม่ได้สอบสวนผู้เสียหายกับพยานแวดล้อมเพราะต้องรอให้น้องอาการดีขึ้นก่อนถึงจะสอบปากคำได้
นี่
ก็มีตกใจแบบเหม่อๆนะครับตอนลงรถผมคนรับลงรถเลยนะเป็นเหม่อตาลอยๆเป็นเหม่อๆแบบกลับมาก็ลูกก็ไม่พูดไม่อะไรก็กินข้าวกินอะไรแต่ก็เป็นไม่พูดไม่อะไรหลังจากนั้นก็เริ่มคุยเริ่มอะไรจนถึงวันที่จะกลับนี่แหละพอผมบอกว่าจะกลับแล้วนะต้องกลับแล้ว ต้องโทรตามรถตู้แล้ว ตอนโทรหารถตู้เนี่ยคือผมสังเกตเลยว่าเด็กเหม่อเหมือนกับเหม่อตาลอยไม่อยากกลับไม่กลับได้ไหมเนี่ยขากลับว่าจะโดนข่มขู่เลยก็อะไรแต่ผมคิดนะพอขากลับก็รถคันเดิม จะไม่มีการประสานกันอะไรเลยกับตำรวจ
อ๋อ
ไม่ได้โทรมา
อืม
ก็มีวันนี้สารไอมีผู้กำกับแวงน้อยโทรมาช่วงนักข่าวมานี่แหละเพิ่งจะโทรมานะก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการโทรมาตอนตรงๆผมก็กังวลว่า เพราะเขาตำรวจ ที่สน.บางกอกใหญ่ ต้องรอให้น้อง พูดได้ปกติให้ปากคำปกติถึงจะได้ออกหมายเรียกถึงจะเอาผิดกับผู้ต้องหายืดเยื้อไปเรื่อยแล้วตอนนี้ก็ผู้ต้องหาก็ยังออกหมายเรียกมาสอบปากคำไม่ได้ว่าเนี่ย กลัวหลักฐานจะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยหลักฐานบนรถตู้เลิกไอ้กล้องวงจรปิดตัวเนี้ยก็แล้วจะทำไงนะผมว่าลูกผมต้องกลับมานะ
อ๋อ
ถึงจะยังไงลูกผมก็ต้องมีชีวิตต่อไปครับ
พี่เห็นสายตาลูกไหม
ถึงจะผ่านเรื่องร้ายถึงจะอะไรเนี่ยต้องกลับมา
ใช่ใช่ดูสายตาเขาดิเป็นสายตาปกตินะ
10 ปี 20ปีก็ต้องกลับมา
ท่านผู้ชม นักข่าวถามผู้กำกับโรงพักแวงน้อยที่ขอนแก่น ท่านบอกตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ ย่าเด็กเข้าแจ้งความที่โรงพักเมื่อ2 พฤศจิกายนนี้เอง
ก็ได้ถามผู้ปกครองเด็กแล้วก็ประมวลเหตุการณ์เส้นทางช่วงเวลาเกิดเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเหตุมันน่าจะเกิดในท้องที่สน.บางกอกใหญ่ค่ะ
ก็พนักงานสอบสวนประสานไปบางกอกใหญ่แล้ว
เดี๋ยวต้องรอเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุก็คือสน.บางกอกใหญ่เขาดำเนินการตามขั้นตอน
สภ.แวงน้อยยังทำไม่ได้เพราะไม่มีอำนาจตามกฎหมายจะเรียกตัวคนขับ ขณะที่ผู้กำกับโรงพักบางกอกใหญ่ว่ายังไง
บอกเบื้องต้นพ่อกับแม่เด็กเนี่ยมาแจ้งความคือ3 พฤศจิกาค่ะตามกฎหมายใหม่เนี่ยผู้เสียหายแจ้งความได้ทั่วประเทศที่สะดวกพ่อกับแม่เด็กพักอยู่ในชุมชนวัดหงส์ข้างๆโรงพักแต่ยังสอบเด็กไม่ได้ว่าตกลงและเหตุมันเกิดในพื้นที่โรงพักไหนถ้าผู้ก่อเหตุเป็นคนขับวินรถตู้แต่ในพื้นที่สน.บางกอกใหญ่เนี่ยมันไม่มีวินรถตู้ค่ะวินรถตู้จะอยู่ที่พาต้าปิ่นเกล้าก็ต้องรอสอบสวนเด็กผู้เสียหายก่อนซึ่งตอนนี้เด็กยังให้การไม่ได้ถ้ารู้จุดเกิดเหตุจะประสานแล้วก็ส่งเรื่องให้ท้องที่เกิดเหตุดำเนินการต่อไป
ท่านผู้ชมด้วยความเคารพนะ ถ้าถามผม ก็อาจจะไม่ใช่บางกอกใหญ่ด้วย เพราะอาจจะไปก่อเหตุในระหว่างทางจากขอนแก่นเข้ามาอาจจะอยู่ชานเมืองอยู่จุดไหนยังไงถูกไหม
ค่ะ
คงไม่ได้มาเกิดบางกอกใหญ่ด้วย อ้าว แล้วยังไงต่อ คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันต้องทันควัน ลักษณะก็คือนี่มีผู้เสียหายเกิดขึ้น
ค่ะ
และจะต้องดำเนินการเพราะพยานหลักฐานโดยเฉพาะที่พ่อกับย่าเด็กบนรถตู้เนี่ยมันสำคัญมากๆถ้ามัวแต่จะมาพิสูจน์ยืนยันว่าตกลงมันเกิดขึ้นที่ไหน มันก็คงจะไม่ได้ดำเนินการเนี่ยต้องไปถูกไหม อ๋อ เรื่องนี้ เดี๋ยวติดตามดูกันต่อ